พี่น้องเอ๋ยเพื่อว่าเมืองผู้ใดหางเพื่อจูงแหนเพิ่นมาเบิง ขั้นได้มาเบื้องแล้วผู้สาวก็งามคนก็งามเว้ากะโมนมาละหางได้ในเลยเด้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย โอ้ย โอ้ยเดนอสาวผู้งามเอ๋ย นำเฟินฟังหันลอยลงหงลอยวังสั่งกานอนน้องเอ๋ย โอ้เดสาวผู้ใดเอ๋ยคัดแต่เลวหน้าข้าวหมาคือกระดาษเตนอ ว่าเดี๋ยวว่าลูกไว้คันเมื่อให้อีแม่แยงเบิ่งเดสาวผู้งามเอ๋ย โอ้เดสาวผู้ใดเอ๋ย อันนี้แล้ว คนว่าบุญปังหลวงยังละได้ทรงสร้างบุญปังขวางเงาได้เที่ยวทรงหาเดนอสาวผู้งามเอ๋ย โอ้ยขันเสียงเปียวนี่คัดแม่น้องเดนอ ขันเสียงของเขานี่คัดแม่นำเดนอสาวผู้งามเอ๋ย โอ้ยขันว่ามือบ่อมือสมสามกุสิมคำดำหน้าหางมือบ่อ ขันดำกกก็ได้มอดำกอได้กาตา ดำสีเฮอฮาเฮอคะเลอเล่าจังได้ขายคะเลอเล่า จังได้ขาย โอ้น้อสาวผู้งามเอ๋ย ไอ้นี่เด โอ้น้อสาวผู้งามเอ๋ยว่าจะถามเขานำละถามข้าวประถึงป่าเดนอ ว่าละถามเขานะละถามหาปนอดเขา ว่าจะถามเขาเจ้าว่ามีโผแล้วหรือบ่ ถามทั้งกกก้อยหนึ่งทั้งโหเหินยังคอยอยู่ดีอยู่บ่ หรือว่ามีผู้ตันหาสันฟันหาแก้วตายแล้วกันแต่หึงก็ตายแล้วตั้งแต่หึงเดนอ โอ้น้อสาวผู้งามเอ๋ย ไอ้นี่คิดเห็นเดข้าแต่สองเอาเว้าเจ้าหน้าคำแพงเอ๋ย ไอ้นี่คิดเห็นเด ข้าแต่สองเอาเว้าอยู่เทงนาแม่เจ้านำไปดา แม่เจ้าหักไม่แซ่แม่เจ้าแก้ไม่คอนโตอายก็เล่นห้องน้องนา โอ้เดสาวผู้งามเอ๋ย คันว่าบ้านใกล้บ้านเจ้าอย่ายันมันมีเฮิงคันว่าเมืองใกล้เมืองเจ้าอย่ายันมันมีใด คันพะลงพัดไม้ยังละเติงประเสริฐเอวเขี้ยวเบอร์มอนซ้อนเบอร์ไหลไก่กาเธอ น้องนา อันนี้แล้วเพิ่นว่าเอ็ดอันเลิกกะเสเจอแม่นอันนั้นแน่นอ คันว่าตกกระเทินได้ลงไลโกน้องสโนมันจะคุณได้นา คันว่ากุ้งมีฟูปูมีบอนสาแล้วก็มียอมดอกเด โอ้น้อสาวผู้งามเอ๋ยไอ้นี่เด ไอ้นี่นาอยู่ผู้เดียวคือดังเป็ดผู้โหกี่โโอ้ย เขาก็คงข้างเด้อเนาะ โอ้เนาะ สาวผู้งามเอ๋ย คันจะว่ามีได้สู่เซิงแพ้เจ้ามาการเนาะ หรือว่าลูกเจ้าดาน หรือว่าหลานเจ้าดื้อ อันเตียวแต้มแต่เซิงแพ้บ่เนาะ โอ้ย เสียงมีฮอดเลย เป็นเดี๋ยวลำบ่
ซอยแล้วแม่
ซอย ซอย สาวผู้ไทเอ๋ย ว่าจะเริ่มว่าซอยแล้วลืมละ <laughs> ลงเถอะเฮา
ต้องขอบคุณนักแสดงนะครับ หรือนักดนตรีนะครับ
นี่ชื่อเสียงก็มีมนต์กระดอครับ
เอาแนะนำด้วยว่ามาจากไหนอะไร แนะนำเลย เอาจับ
ครับ อันที่เห็นโซนี่ก็เป็นวงดนตรีผู้ไทนะครับ แต่กี้แต่เก่าก็เลยได้กลองหน่อยนึงนะครับ กระจับปี่ กระจับปี่เฮาก็คือพิณนะครับ พิณเดี๋ยวนี้เขาฮ้อง แต่เก่าฮ้องกระจับปี่แล้วก็แคนกับปี่นะครับ ส่ำนี้นะครับ คันแม่นแท้ก็ได้แต่แคนกับกระจับปี่กับพิณ กระจับปี่แล้วก็ปี่นะครับ ส่ำนั้น ลำผู้ไทแต่เก่าเลาะตูบนะครับ อันโซนี้ แอ่นผู้สาวผู้บ่าวแต่เก่า
สมัยดั้งเดิม
แม่นครับ ไปแอ่นผู้สาวผู้บ่าวแต่เก่า เขาเว้าผญา ต้อยผญาเสื้อเดียวครับ ลำผู้ไทยังได้เดียวครับ ก็ยังเคยเห็นชื่อเว้นนะครับ อันนี้ครับ
เอา ขอบคุณครับ
ครับผม
นี่คือเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่จะมาสืบสานวัฒนธรรมคนผู้ไทต่อไปในอนาคตนะครับ ก็ถือว่าเมืองกาฬสินธุ์นี้นะ อันนี้อยู่กาฬสินธุ์ใช่ไหม อยู่กาฬสินธุ์ใช่ไหม
ครับ
เขาวง อยู่เขาวงนี่เนาะ ถือว่าบุคลากรนะ พวกนี้ก็จะได้สืบสานต่อไปในอนาคตนะครับ ถ้าใครเข้ามาที่ช่องผมคนไทฟากของก็ติดตามผมมาได้เลยนะครับ ครับ